จิตก็ต้องทำงานหนักนะ จิตได้เลยไม่ได้พักสักที นะเพราะฉะนั้นเวลาจะทำความสงบนะอย่าบังคับให้จิตสงบ สงบก็ได้ไม่สงบก็ได้เดี๋ยวมันก็สงบเอง แล้วสงบแล้วอย่างเดียวไม่พอนะ จิตยังไม่ตั้งมั่น สังเกตไหมจิตมันไหลลงไปแปะอยู่ที่หน้าอกนะ จิตมันเคลื่อนลงไป ให้รู้ทันว่าจิตมันเคลื่อนลงไป จิตมันจะถอนตัวตั้งมั่นขึ้นมา คราวนี้เราถึงจะแยกขันธ์ได้ ค่อยทำนะทำไป ที่ทำอยู่ก็ดีไปตามลำดับเลย เบอร์สี่
เบอร์สี่ ภาวนาหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ เวลาไม่นานจิตเริ่มเป็นสมาธิ มีเผลอไปที่อื่นบ้างแล้วกลับมารู้ลมหายใจ เข้าสั้นรู้ ออกสั้นรู้
อืม
แต่ไม่มีบริกรรม
อืม
ภาวนาแบบนี้ถูกต้องหรือไม่คะ
ถูกถูกนะ บริกรรมก็ยังเป็นส่วนเกินนะ ไม่ต้องบริกรรมพุทโธพุทโธอะไรหรอก ถ้าจิตมันมีกำลังพอรู้เข้าไปไม่ทันลมหายใจ